อดีตการผ่านไปไม่กลับหลัง อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันสำคัญควรคำนึง ตรองให้ซึ้งคุณความดีมีหรือยัง อย่าปล่อยให้วันวานที่ผ่านพ้น ทำให้เราทุกข์ทนจนหม่นไหม้ มัวครุ่นคิดอาจทำผิดซ้ำลงไป ก็เพิ่มวันเสียใจไปอีกวัน คนประมาทเสียใจเมื่อใกล้มวย ก็เนื่องด้วยไม่ทันสร้างทางสวรรค์ สร้างเมื่อเจ็บใกล้ตายมักไม่ทัน พึงรีบสร้างทางไว้พลันนั่นแหละดี กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง กฎห้าข้อในยุคนี้เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ท่านผู้ฟังครับ ในบางครั้งนั้น การที่เราลองอยู่เฉยๆดูบ้าง ไม่ไปหาทุกข์มาใส่ตัว สนใจแค่มีกินมีอยู่ อยู่ให้มีความสุขก็พอ ชีวิตนี้นั้น มันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะยากเกินทำความเข้าใจหรอกครับ ซึ่งมันก็มีหลักการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแบบหนึ่ง ที่เราก็ควรจะต้องเรียนรู้เอาไว้ ว่าบางคนนั้นเขาก็ชอบเรา กับบางคนเขาก็อาจจะไม่ชอบเรา และในท้ายที่สุดแล้ว เราก็แค่ดำเนินชีวิตด้วยการเป็นตัวของเราเอง ทำตัวเองและคนรอบข้างที่เรารักให้มีความสุขที่สุด เท่านี้มันก็อาจจะเพียงพอแล้วก็ได้ครับ ถ้าถามว่าชีวิตที่มีความสุขนั้นคืออย่างไร ที่ทำงานมีเพื่อนร่วมงานที่ดี อยากที่จะไปไหนก็สามารถจะไปได้ทุกที่ แต่งตัวดูดีบ้าง สวยบ้าง โทรมบ้าง กินอาหารร้านหรูบ้าง ข้างถนนบ้างตามโอกาส ไม่ต้องไปให้ความสนใจ ไม่ต้องไปแคร์ความคิดของใครให้มันมากนัก ไม่ต้องสร้างภาพ ไม่ต้องไปอิจฉาผู้อื่น และก็ไม่ต้องไปทำให้คนอื่นมาอิจฉาอะไรในตัวของเรา ก็ลองย้อนกลับมาถามตัวเองดูครับ ว่าหากว่าเราต้องฝืนทำในสิ่งที่ไม่ได้เป็นตัวของเรา ต้องทำทุกวินาที แบบนั้นมันใช่ชีวิตที่เราต้องการจะเป็นจริงๆหรือไม่ จริงๆแล้วนั้น เราก็ไม่มีความจำเป็นอะไรเลย เพื่อที่จะไปเอาใจคนอื่น เพื่อจะให้คนอื่นมาชื่นชมเรา ถ้าจะต้องไล่ล่าผลตอบรับ หรือฟีดแบ็กจากผู้อื่น ท้ายที่สุดแล้ว มันก็มีแต่จะทำให้เราเหนื่อยทั้งชีวิตครับ และผมก็ขอนำพาท่านผู้ฟังมาพิจารณาถึงกฎทั้งห้าข้อเพื่อความสุขที่ยั่งยืน ก็ลองมาพิจารณาดูครับว่ามีอะไรกันบ้าง ในข้อที่หนึ่งนั้น ก็คือมีจิตใจที่เข้มแข็งเอาชนะทุกสิ่ง และการที่จะทุกข์หรือไม่ทุกข์นั้น สำคัญจริงๆ มันก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของเราเองนี่แหละครับ ก็หากว่าคิดว่ามันทุกข์ มันก็ทุกข์ คิดว่าสุข มันก็สุข ไม่มีใครหรืออะไรที่ทำให้เราทุกข์ได้ นอกจากตัวของเราเองครับ หากว่าเราเปรียบความทุกข์ให้เหมือนกับก้อนหิน หากคนอื่นเอาก้อนหินมาฝากให้เราถือไว้ เราก็ลองปล่อยก้อนหินนั้นออกจากมือไป ก็ไม่เห็นว่าจะมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปถือความทุกข์หนักๆเอาไว้เลย จริงไหมล่ะครับ ข้อที่สอง อยู่กับสิ่งที่เป็น พอใจในสิ่งที่มี และก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาครับ ที่ความอยากได้อยากมี มันก็สามารถที่จะสร้างความทุกข์ได้เหมือนกัน ก็เหมือนการปลุกกิเลสที่อยู่ในตัว เพื่อมาทำให้เราเป็นทุกข์ แต่ทว่าความทุกข์ในลักษณะแบบนี้นั้น มันก็มีวิธีการแก้ได้ไม่ยากนักครับ เพียงแต่เราจะต้องมีสติอยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุด และที่สำคัญนั้นก็อย่าได้ลืมครับ ว่าถ้าเราไม่คาดหวัง เราก็จะไม่ผิดหวังนั่นเองครับ ข้อที่สาม ให้คุณค่ากับผู้คน ไม่ใช่วัตถุสิ่งของ และยิ่งในสังคมวัตถุนิยมยุคปัจจุบันนี้ ใครที่ไม่มีบางอย่าง แต่คนอื่นเขามี ก็มักจะกลายเป็นคนที่แปลก เป็นคนที่จะต้องเอาตัวเองออกจากสังคมนั้นๆ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว วัตถุทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ มันก็ไม่สามารถที่จะไปวัดคุณค่าของใครได้เลยครับ ดังนั้นแล้ว เราก็จึงไม่ควรที่จะไปด้อยค่า หรือวัดคุณค่าของใครจากวัตถุสิ่งของที่เขามีครับ ข้อที่สี่ มองเห็นคุณค่าในตัวเอง ในบางครั้งบางทีนั้น คนเราที่มีความทุกข์ ก็เพราะมัวแต่มองว่าเราสู้คนอื่นไม่ได้นี่แหละครับ และการที่เราไปคิดว่าเราด้อยกว่าคนอื่นเขาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม แต่การมัวแต่สงสารหรือการโทษตัวเอง มันก็จะทำให้เกิดความทุกข์ได้เช่นเดียวกันครับ และก็ต้องขอเรียนให้ได้ทราบเลยครับ ว่าความทุกข์ที่มันเกิดจากตัวของเราเองนี่แหละครับ ที่จะทำให้เราหายทุกข์ได้ยากที่สุด และก็มาถึงข้อสุดท้ายในข้อที่ห้า กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน และก็เข้าใจดีครับว่าการกินนั้นก็ถึงแม้ว่าจะทำให้คนเรามีความสุขได้บ้าง แต่ทว่าก็ทำให้เกิดทุกข์ได้เหมือนกันครับ ก็เพราะว่าเรากินอย่างไรมันก็เป็นอย่างนั้น เมื่อกินเยอะๆมันก็อ้วน พอกินแล้วนอน ร่างกายก็อาจจะเกิดเจ็บป่วย ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันก็เริ่มต้นมาจากพฤติกรรมการกินของเราทั้งนั้นครับ เราก็จึงควรที่จะต้องพึงระลึกไว้เสมอว่า ทุกวันนี้เรากินเพื่อดำรงชีวิตอยู่ ถ้าเป็นไปได้นั้น เราก็จึงควรที่จะเลือกกินเฉพาะของที่มีประโยชน์กับร่างกาย ก็จะได้ไม่เกิดทุกข์ให้กับร่างกายของเราเองในภายหลังครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอนำเสนอในส่วนเรื่องราวที่ผมก็เห็นว่าจะเกี่ยวเนื่องเอื้อประโยชน์ต่อกันนะครับ กับเรื่องราวในหัวข้อ คนห้าแบบที่ควรตีตัวออกห่าง อนาคตชีวิตอาจจะลำบาก ท่านผู้ฟังครับ ในชีวิตของคนเรานี้ เมื่อต้องมาอยู่ร่วมกันในสังคม ก็จำต้องได้พบเจอกับผู้คนมากมายหลากหลายรูปแบบ แต่ทว่าก็มีคนบางประเภท ที่เราก็ไม่สมควรที่จะรับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในชีวิตของเราเลย และเราก็จะต้องพิจารณาด้วยตนเองว่าคนแบบไหนที่เราควรจะหัดลืมไปซะบ้าง และไม่ควรที่จะไปเสียเวลาด้วยเลย และนี่ก็คือคนห้าประเภทที่เราควรห่างไว้บ้างก็ดีครับ ก็มีให้ได้พิจารณากันดังต่อไปนี้ครับ ประเภทที่หนึ่ง ก็คือคนที่เราให้ความสำคัญกับเขาเป็นอันดับแรก แต่ทว่าเขาก็กลับให้ความสำคัญกับเราเป็นอันดับสุดท้าย ซึ่งหากว่าเป็นเช่นนั้น ก็หมายความได้ว่าเราก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับชีวิตของเขาเลยครับ เป็นการแสดงให้เห็นว่าเขามองไม่เห็นคุณค่าในตัวของเราเลย และหากว่าเรายังยอมให้คนเช่นนี้มีอิทธิพลอยู่เหนือชีวิตเรา ก็แปลได้ว่าเราก็มองไม่เห็นคุณค่าในตัวของเราเองเช่นกันครับ ก็ลองพิจารณาดูครับว่า แม้แต่เรายังไม่ให้ความสำคัญกับตัวเราเองเลย แล้วใครล่ะครับที่จะมาให้ความสำคัญกับเรา ประเภทที่สองก็คือคนที่เราพยายามที่จะอยู่ในชีวิตของเขา แต่เขาก็กลับไม่เคยพยายามที่จะอยู่ในชีวิตเราเลย และการที่เขาไม่ได้พยายามที่จะมีเราอยู่ในชีวิตนั้น ก็เป็นการแสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนครับ ว่าเขาก็ไม่ได้ต้องการให้เราเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตของเขา เมื่อได้ทราบเช่นนี้แล้ว เราก็จึงไม่ควรดันทุรังที่จะไปพยายามทำอะไรเพื่อให้ได้อยู่กับคนที่พร้อมจะหนีจากเราไปได้ตลอดเลยครับ ก็หากว่าทำเช่นนั้นมันก็ไม่คุ้มกันเลย ฉะนั้นก็อย่าไปเสียแรงไปมัวเสียเวลาผิดคน ถอยออกมามันก็จะเป็นการดีกว่าครับ ประเภทที่สาม ก็คือคนที่เรามองว่าเขาพิเศษกว่าคนอื่นๆ แต่เขาก็กลับมองว่าคนอื่นๆพิเศษกว่าเราไปเสียหมด ก็หากว่าเราจะมองใครสักคนให้เป็นคนที่พิเศษสำหรับเรานั้น ธรรมดาแล้วเราก็ต้องคอยดูแลเอาใจใส่และก็ใส่ใจความรู้สึกของอีกฝ่ายมากๆ แต่ทว่ามันก็กลับตรงกันข้าม หากว่าเขาไม่เคยที่จะใส่ใจในความรู้สึกของเราเลย แม้แต่เรื่องที่เล็กๆน้อยๆของเรา เขาก็ยังมองข้ามไป เราก็ไม่ควรที่จะให้ความสำคัญกับเขาเช่นกันครับ ประเภทที่สี่ก็คือคนที่เราภูมิใจมากเมื่อพูดถึงเขา แต่เขาก็กลับไม่เคยภูมิใจ หรืออายด้วยซ้ำที่จะพูดถึงเรา ก็หากว่ามีแต่เราที่เล่าเรื่องราวและพูดถึงตัวของเขาอย่างภาคภูมิใจ ทว่าในขณะที่อีกฝ่ายก็กลับไม่กล้าที่จะพูดถึงเราให้ใครฟังเลย นั่นก็แสดงให้เห็นได้ว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกดีกับเรา หรือชอบอะไรในตัวเรามากนักหรอกครับ และในที่นี้ก็ไม่ใช่เพียงแค่ในฐานะของคนรัก แต่ก็ยังรวมไปถึงฐานะของเพื่อนและคนรู้จักด้วยครับ ประเภทสุดท้าย ประเภทที่ห้า ก็คือคนที่เรายอมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเขา แต่ทว่าเขาก็ไม่เคยที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อเราเลย และโดยทั่วไปนั้น ธรรมดาแล้วก็หากว่าเรามีคนที่สำคัญ และเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเขาพิเศษ เราก็จะยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้เขามีความสุข แต่ทว่าหากว่าเขาคนนั้นก็ไม่เคยที่จะทำอะไรให้เราเลยสักอย่าง เราก็ไม่ควรที่จะเสียเวลาอันมีค่าของเราให้มันต้องเสียเปล่าไปกับคนแบบนี้อีกเลยครับ ทั้งนี้ก็อยากที่จะทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับ ว่าคนทั้งห้าแบบนี้ ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ดีไปเลยเสียสักทีเดียว เพียงแต่เขาแค่ไม่รักและไม่แคร์ไม่ใส่ใจเราก็เท่านั้นเองครับ ถ้าเป็นไปได้นั้น ก็ไม่ควรที่จะเก็บคนเช่นนี้ไว้ใกล้ตัว เพราะก็มีแต่จะทำให้เราต้องเสียเวลาในชีวิตไปอย่างเปล่าประโยชน์ครับ ก็อยากที่จะให้เราได้ใช้เวลาที่มีค่าของเราให้คุ้มค่าไปกับคนที่เรารักและรักเราจริงๆจะดีกว่าครับ ก็ขอฝากเอาไว้ครับว่า คนที่คู่ควรจะได้รับเวลาของเราไปนั้น ก็ไม่ควรที่จะเป็นคนที่ไม่เคยเห็นค่าของเราเลยครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจที่ผมจะนำมาให้ท่านผู้ฟังให้ได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ห้าวิธีวางตัวแบบถ่อมตนแต่ไม่อ่อนแอใครเห็นก็ต้องรัก ท่านผู้ฟังครับ เชื่อว่าธรรมดาของคนเราโดยมากนี้ ก็คงจะไม่มีใครที่อยากจะถูกมองว่าเป็นคนโอ้อวดหลงตัวเอง ก็เพราะว่าคนเหล่านี้ ก็มักจะเป็นที่น่ารังเกียจ และก็คงไม่มีใครเขาอยากจะคบอยากจะสมาคมด้วย แต่เมื่อพอวางตัวตรงกันข้ามบางครั้งก็อาจจะดูเป็นคนที่ยอมผู้อื่นง่ายๆแบบที่ไม่ว่าใครจะว่าอะไรก็ว่าตามด้วยเพราะอยากจะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน แต่ก็กลับกลายเป็นว่าก็ถูกมองว่าเป็นคนที่อ่อนแอ ดูไม่ค่อยจะเข้มแข็งและก็คิดเองไม่เป็น ฉะนั้นถ้าหากว่าเราอยากจะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนที่ไม่ดูอ่อนแอและไม่ว่าใครเห็นก็เอ็นดู ก็ลองมาพิจารณาจากห้าข้อดังต่อไปนี้ดูครับ ข้อที่หนึ่งไม่เกี่ยงงานเล็กๆน้อยๆแม้ว่างานนั้นจะเป็นงานของคนที่เขาก็อาจจะอยู่ในระดับตำแหน่งที่ต่ำกว่าเรา หรือใครๆก็มองว่างานแบบนี้เด็กมัธยมก็ทำได้ ก็ขอให้จงทำมันด้วยตัวเองเพราะการทำเช่นนั้นก็แสดงให้คนรอบข้างเขาได้เห็นว่าเราก็คือคนของทุกคน และก็จะแสดงให้เห็นว่าเราก็เต็มใจทำงานทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวม เมื่อเราได้ทำงานที่นอกเหนือความรับผิดชอบก็อย่างเช่นช่วยลูกจ้างตรวจเช็คคำสั่งซื้อช่วยลูกจ้างแพ็คของหีบห่อทั้งทั้งที่เป็นงานของลูกจ้างที่ตำแหน่งอาจจะต่ำกว่าเรา แต่ก็ขอให้เราได้ลงมือช่วยพวกเขาอย่างเต็มใจ นั่นก็เท่ากับว่าเราได้แสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วครับ หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการทิ้งขยะลงในถังรีไซเคิล หรือเก็บเศษขยะบนพื้นไปทิ้ง การกระทำที่ถูกต้องของเราโดยการทำเพื่อสังคมส่วนรวมก็จะทำให้ผู้พบเห็นมองว่าเราเป็นคนที่จิตใจดีและไม่เย่อหยิ่ง อีกทั้งยังจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ทำตามด้วยครับ เพราะเมื่อคนคนหนึ่งยอมเสียสละตัวเองเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นหรือสังคมโดยรวม เราก็จะรู้สึกซาบซึ้งเพราะเราสามารถสัมผัสได้ถึงคุณงามความดีของเขา ที่เขาได้ตั้งใจทำจริงๆฉะนั้นแล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญของการเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนก็คือการทำเพื่อส่วนรวมโดยไม่หวังผลประโยชน์ แล้วคนอื่นก็จะชื่นชอบเราโดยอัตโนมัติครับ ข้อที่สอง เมื่อผิดก็ยอมรับผิดด้วยใจจริง สิ่งที่เรียบง่ายและส่งพลังมากกว่าคำชม ก็คือคำว่าขอโทษ เวลาที่เราได้ทำผิดพลาด โดยต้องพูดอย่างสำนึกในความผิดนั้นจริงๆ และก็พร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดซ้ำสองอีก อีกสิ่งที่เราควรจะทำนั้น ก็คือต้องยกความดีความชอบให้กับคนที่เป็นฝ่ายถูกอย่างจริงใจ ไม่ใช่การประชดประชัน และถ้าหากว่าความผิดพลาดนั้นเกิดจากลูกค้าหรือคนที่เราเกรงใจไม่กล้าที่จะพูดตรงๆ ว่านั่นก็เป็นความผิดของเขา แม้จะเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆแต่ก็อย่าพูดไปว่าเป็นความผิดของเขา ให้เราเป็นฝ่ายขอโทษที่ทำให้อีกฝ่ายลำบาก แต่เราจะต้องอธิบายขั้นตอนที่มันเกิดความผิดพลาดโดยที่ไม่โทษอีกฝ่าย ก็อาจจะบอกว่าเป็นความผิดพลาดที่อาจเกิดจากตัวเราเอง ไม่ได้อธิบายให้อีกฝ่ายอย่างชัดเจน แบบนี้อีกฝ่ายก็จะไม่รู้สึกว่าเรากำลังโยนความผิดให้ และปิดท้ายด้วยการบอกว่าเรากำลังแก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดนี้อย่างไร และทำให้เขามั่นใจว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก เมื่อเราได้พูดแบบนี้ อีกฝ่ายก็จะไม่เสียหน้า และก็รู้สึกว่าเราช่างเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนจริงๆครับ ข้อที่สาม อย่าทำตัวเป็นผู้รู้ไปซะทุกเรื่อง และหลายครั้งที่การทำตัวเป็นคนฉลาด มันก็ไม่ได้ช่วยให้เราเป็นคนที่น่ารักน่าเอ็นดูสักเท่าไหร่หรอกครับ แต่ในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปทำตัวแกล้งโง่หรอกนะครับ ก็ขอเพียงแค่ว่าหากว่าเราไม่ได้รู้จริงๆ เกี่ยวกับคำตอบของคำถาม ก็อย่าคิดคำตอบขึ้นมาเอง เพียงแค่เราตอบว่าไม่ทราบ ไม่รู้ ตอบไปตามตรงครับ พูดง่ายๆว่าไม่ทราบ แต่ฉันจะพยายามหาคำตอบมาให้นะ แล้วก็ทำตามที่พูด โดยก็อาจจะสอบถามจากผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนั้นๆ แล้วจึงค่อยมาแจ้งคำตอบกับอีกฝ่าย เมื่อเราได้ทำแบบนี้ นอกจากจะดูเป็นคนที่ไม่อวดฉลาดแล้ว เราก็ยังจะดูเป็นคนที่ใฝ่หาความรู้อีกด้วยครับ ข้อที่สี่ เมื่อทำผิดพลาด จงยิ้มให้กับตัวเอง ธรรมดาของคนเราโดยมากนี้ เมื่อทำผิดพลาด หลายคนโทษตัวเอง บางคนก็กลับไปโทษผู้อื่นอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่ถ้าอยากจะดูเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน เมื่อทำผิดพลาด ก็อย่าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ หรือทำเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้น แค่ยิ้มและหัวเราะให้กับข้อผิดพลาดนั้นก็พอแล้วครับ การหัวเราะเยาะตัวเองก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ยอดเยี่ยมในการทำให้ใครก็ตามก็จะรู้สึกชอบเราครับ เมื่อเราได้แสดงให้เห็นว่าเราก็ไม่ได้จริงจังกับตัวเองมากจนเกินไป พวกเขาก็จะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบาย อยากที่จะอยู่ใกล้ชิดและก็อยากอยู่ใกล้ๆเรามากขึ้นก็เพราะไม่มีใครชอบคนขี้อวดไม่อยากอยู่ใกล้กับคนที่เอาแต่มองหาความสมบูรณ์แบบอยู่กับคนพวกนี้ก็มีแต่จะต้องรู้สึกกดดัน ธรรมดาของคนเราโดยมากนี้เราก็จะรู้สึกชื่นชมและก็อยากจะอยู่ใกล้กับคนที่เขาไม่อวดดีไม่คิดถึงแต่เรื่องของตัวเองปล่อยวางได้ง่ายๆฉะนั้นแล้วการแสดงให้เห็นว่าเราหัวเราะกับความผิดพลาดได้ ก็หมายความว่าเราเป็นคนที่มีเสน่ห์อ่อนน้อมถ่อมตนและก็น่าคบหาครับ และก็มาถึงข้อสุดท้ายข้อที่ห้า ให้เกียรติทุกคน การให้เกียรติทุกคนก็หมายความว่า เราก็จะต้องให้เกียรติคนอื่นแม้กระทั่งคนที่เราก็ไม่ได้ต้องการอะไรจากเขา คนที่ไม่มีผลประโยชน์ให้เราหรือคนที่เราไม่ชอบหน้าและคนที่ไม่ชอบหน้าเราด้วย ก็เพราะว่าการเพิกเฉยต่อคนที่ไม่มีประโยชน์ให้แก่เรา ก็จะทำให้เราดูเป็นคนที่อ่อนแอและก็ดูเห็นแก่ตัว คนที่เขามีความหวังดีกับเราจริงๆนั้นเขาก็อาจจะไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วยครับ ก็แม้ว่าการคบคนที่มีผลประโยชน์ดีๆให้เรานั้นมันก็อาจจะช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นก็จริงทำงานได้สะดวกสบายขึ้นก็จริง แต่ทว่าเราก็อาจจะต้องเหนื่อยใจไม่มีความสุข และก็อาจจะพลาดมิตรภาพและความทรงจำที่ดีๆเกี่ยวกับคนอื่นไป ก็อยากที่จะขอให้ได้จำไว้ครับว่าคนอื่นเขาจะชื่นชมและให้เกียรติคนที่ทำให้เขารู้สึกดี คนที่ทำให้เรารู้สึกเป็นคนสำคัญ ฉะนั้นแล้วเราก็ควรที่จะให้เกียรติคนทุกคนและให้เกียรติซึ่งกันและกันอย่างเสมอภาคครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้างก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยเยยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ